หนึ่งนะครับหนึ่งเอาละ คำละ1 คะแนนครับมีเวลา45 วินาที
ตื่นเต้น
อ๋อตื่นเต้นเหรอฮะตื่นเต้น พร้อมนะครับพร้อมแล้ว เริ่มถ้าผิดสัญญาขอให้ฟ้าผ่าตายเถอะ
สาบาน
สาบานคำว่าสาครับบาดเจ็บอาการหนักมักไม่รอดครับ
สาหัส
สาหัสครับไม่ใช่ของใครเป็นของใช้ส่วนกลางสาของใช้
สาข้าม
ข้ามนะครับข้ามขนมแป้งสีชมพูฟูฟูดูน่ากิน
สาคุสาลี่
สาลี่นะครับราชาลูกทุ่งมีคราวพี่เป้าคนเดิม
สายันสัญญา
สายันนะครับข้าวเมืองฝรั่งใช้ทำขนมปังขนมเค้ก
สาลี่ข้าวสาลี่
ไม่รีบ ไม่มีไม่เอก
สาลี
สาลีสาลีนะครับเปิดปากรับคำว่าทำความผิด
สารภาพ
สารภาพนะครับชายคนนี้ทำหน้าที่เลี้ยงดูภรรยาครับ
ข้าม
ข้ามนะครับข้ามน้ำเมาญี่ปุ่นดื่มกันทั้งอุ่นทั้งเย็น
สาแก
สาเกนะครับน้ำเมาของไทยครับอยู่ในไหใช้หลอดดูด
สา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 
ตีแล้วก็
สาสา
หมดเวลา แม่ เมื่อเกสาเกได้ไปแต่พอเป็นของไทยครับอยู่ในไหใช้หลอดดูดสาโท นี่ปีน
อย่างเงี้ยทำไมไม่ถามผม
เมื่อกี้คุณมามุสาบ้ายแล้วตรีแล้วโท ตรีโทเอกนะเห็นไหมสาโทนะครับชายคนนี้ครับทำหน้าที่เลี้ยงดูภรรยา
สามี
สามีนะฮะไม่ใช่ของใครครับเป็นของใช้ส่วนกลาง สาธารณะสาธารณะนะครับ
ง่ายเนาะ
7 คำ 7 คะแนนครับ หมวดคำที่สองเป็นของคุณโอวรุฒเมื่อกี้เขาหมวดสาไปแล้วอันนี้ให้ดีๆนะฮะ
ผมไม่ได้เลือกเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องเลือกแล้วระดับคุณแล้วพร้อมนะ
ครับ
พร้อมแล้ว เริ่มน้ำใสๆไหลออกมาจากก๊อกครับน้ำอะไรมาจากก๊อกปลาคำว่าประนะครับเรียนจบอนุบาลก่อนผ่านไปมัธยม
น้ำประปา ปฐม
ประถมนะครับรถชนกันแบบนี้เห็นทีไม่รอดครับ
ประสานงา
ประสานงานนะครับทำการจับปลาเป็นอาชีพ
ประมง
ประมงนะครับมีน้อยใช้น้อยต้องคอยมัธยัสถ์ประหยัดนะครับทุกบ้านต้องมีใช้เป็นที่เข้าออก
ประหยัด ประตู
ประตูนะครับใช้กับราชาแปลว่าเจ็บป่วยครับ
ประชวน
ประชวนนะครับยกของเข้าไปถวายให้พระ
ประเคน
ประเคนนะครับปกครองอเมริกาใหญ่กว่านายก
ประธานาธิบดี
ประธานาธิบดีโทษฐานที่สูงสุดหัวกุดโดยเพชฌฆาตประหารเสนา
ประหาร
แม่ หมวดคำที่สองง่ายกว่า
เพิ่งหมดเวลา
หมดเวลานะครับตอนนี้ ทำตกใจไปงั้นเอามุกแง่นะเห็นไหมหมดเวลาแหมเพิ่งหมดเวลานั่นเอง
หมดเวลา
ทีนี้ UFC มีสิทธิ์แจกแล้ว
เพราะว่าคุณโอนะครับทำไปทั้งสิ้น10 คำ 10 คะแนน มา หมวดคำนี้ง่ายกว่าด้วยหมวดคำที่2นะโอเคอ่ะน้ำฝนเล่นก่อนอีกแล้วเลือกก่อนมีโอกาสเลือก
สี่
4นะ แม่4 4โอเคอ่ะพร้อมแล้ว เริ่มเปรียบเทียบกันทั่วว่าเป็นรั้วของชาติครับ
ทหาร
ทหารกรรมฐานนะครับเส้นตรงที่เฉียงเอียงไปที่มุมทะแยงนะครับนายคนนี้ยืนจังก้าอยู่หน้าโก
ทแยง ถ้า ข้าม
ข้ามข้ามข้ามเมฆสีดำก้อนใหญ่ลอยไปเป็นกลุ่ม
ทมึน
ทำมึนนะครับมีเรื่องขึ้นศาลต้องว่าจ้างเขา
ข้าม
ข้ามนะครับข้าม คำเรียกเด็กที่สนจนเหมือนลิงครับลิง
ทมน
ทโมนนะครับอำมหิตโหดร้ายจิตใจเหี้ยมเกรียม
ข้าม
ข้ามนะครับหยิบขึ้นมาทีละน้อยค่อยๆใส่จนหมด
ถ้า
ค่อยๆหยิบค่อยๆหยิบ
ข้าม
ข้ามนะครับอาณาจักรยิ่งใหญ่ก่อนสมัยสุโขทัยอาณาจักรทะ
ถ้าข้าม
ข้ามนะครับโอ้ยากมัวไอ้หน่วยราชการอยู่ที่อยู่โม
ยากยากยากมาก
แม่ยากหมวดนี้ยากมากเลย คำสุดท้ายนี่ก็ยากนะครับหน่วยราชการอยู่ระหว่างกระทรวงและกรมทัพบวงฮะโอ้โห
นี่
อาณาจักรยิ่งใหญ่ก่อนสมัยสุโขทัยทวารวดีโอ้โห
อ๋อ
คิดไม่ถึง
ครับพี่ยังคิด
แต่ทวารน่าจะได้
อันนี้นายคนนี้ยืนจังก้าอยู่หน้าโกนาย ทวาร หรือประตู นะครับประตู มีเรื่องขึ้นศาลต้องว่าจ้างเขาคำนี้ได้เลยทนาย นะฮะอำมหิตโหดร้ายจิตใจเหี้ยมเกรียมครับ ไอ้ทมินนะฮะหยิบขึ้นมาทีละน้อยค่อยๆใส่จนหมด ทยอยนะทยอยโอ้โหหมวดคำนี้ค่อนข้างยากนะครับทำไป4คำเท่านั้นเองนะครับคูณ2เป็น8ของเก่าอีก7เป็น15คะแนนครับ คุณโอครับหมวดนี้หมวดคำที่3ที่คุณไม่ต้องเลือกนี่อาจจะเหลือเป็นหมวดที่ง่ายก็ได้นะครับแต่ว่าหมวดคำนี้ครับเมื่อกี้คุณมีอยู่10แล้วหมวดคำนี้ถ้าเกิดคุณทำเต็มคะแนนจะเป็น30คะแนนครับน้ำผลไม้ UFC จะมอบทองให้1
UFC
บาทนะครับขอให้โชคดีครับพร้อม เริ่มแผนกในโรงพยาบาลที่ทำการคลอดบุตรครับแผนกอะไรครับ
สูตินารี
ไม่ใช่อีกเรียกอย่างว่า
คัน ข้ามก่อน
อะไรคันอะไรคันข้ามนะข้ามนะครับก่ออิฐหรือฉาบฝ้าขึ้นมาเพื่อกั้นห้อง
คัน ฝาผนัง
ผนังคำว่าผ่านนะครับเดินทางประจันบานในป่ากว้างเพียงลำพังครับ
พเนจร
ไปแล้วบุกตะลุยไปข้ามนะครับข้ามนะครับใช้เรียกพระราชาเวลาออกบวช
ข้าม ข้าม
พระ
ข้าม
ข้ามนะครับข้ามแปะติดไว้เพื่อจดหมายแน่นสนิทปิด
ผนึก
ผนึกนะฮะตลับของหลวงตาเปิดมาเจอโมราเสมอเลยเปิดพระอบนะครับยิงจ้องหองลำพองเกินตัว
พระอบ พยอง
พยองนะครับสูงโดดเด่นเห็นเป็นสง่า มัน
ผงาด
พังงาดนะครับสะดุ้งเอ็นตัวไปแม่
อดแจกเลย
แม่วันนี้หมวดคำที่ยากทั้งสามทั้งสี่ยากทั้งคู่เลยนะฮะสะดุ้งเอ็นตัวไปข้างหลัง
โอ้โห
พังงะนะฮะโอ้โห
ผงาด
โอ้โหอัจฉริยะจริงๆเลย
มา แข่ง นั่นแหละ
ใช้เรียกพระราชาเวลาออกบวช
ผนวดนะฮะ
ผนวด
อ๋อ
นะฮะทรงออกผนวด
แล้วในโรงพยาบาลนะฮะ
โรงพยาบาลครับที่ทำการคลอดบุตรพดุงคันครับ
อ๋อ
พดุงคันเห็นไหม
คิดไม่ถึง
แผนกพดุงคัน
ไม่รู้ไม่มีเมียเนี่ยฮะ
ฮะ เมื่อกี้มาคันมาแล้วคันมาแล้วพี่ว่า
เออใช่
แม่นจะได้แล้วนะพดุงคันนะครับอ่ะหมดละที่ได้ไปนะครับแม่ได้เกินแต่ว่าไม่ถึงกับเต็มนะครับ5คำครับคูณ2เป็น10ของเก่าอีก10เป็น20คะแนนครับ
ใช่
เข้ารอบเป็นช่างทองกับแล้วนะครับคุณโอวรุฒวรธรรมครับ น้องน้ำฝนเชิญทางด้านนี้ครับโอ้โหหมวดคำหนูได้ แม่หมวดคำ
ที่ไม่เลือกสาม
ทั้ง3ทั้ง4ก็ยากทั้งคู่ว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะอ่ะโอเคนะครับตรงนี้เป็นแท่นของลิปสติกชีเน่ตรงนี้มี12แผ่นป้ายครับ10แผ่นป้ายเป็นรูปของ ลิปสติกชีเน่2แผ่นป้ายเป็นรูปปาก หน้าที่ของหนูคือเปิดมาให้เจอรูปของลิปสติก ทุกรูปมีทอง1 บาทแจกให้นะครับอ้าวใบที่1ครับอันไหนดี เอ็มแปรงสีฟันเอ็มขอให้เป็นรูปลิปสติกแล้วกัน1 2 3ชีเน่ ลิปสติกนะครับเพราะฉะนั้นได้ทอง1 บาทตอนนี้ใบที่2ครับ ชาร์ปนะครับเตารีดชาร์ปคัลเลอร์ครับอันนี้นะครับเป็นลิปสติกได้อีกบาทนะครับ ป๊อปลิปสติกชีเน่2 บาทแล้วครับ2 บาทแล้วใบที่3ใบที่3
ป๊อปปี้
ขอให้เป็นลิปสติกครับ ป๊อปลิปสติกชีเน่นะครับ3 บาทแล้ว3 บาทแล้วใบที่4ครับใบที่4เท่านั้นเอง มันนะครับมันอย่าเป็นปากครับ1 2ลิปสติกครับชีเน่ครับ4 บาทแล้วตอนนี้ใบที่5จะครึ่งทางแล้วน้ำฝน
เอาเวอร์โฟนก่อนแล้ว
เวิร์โฟน1,800ดิจิตอลนะครับเอาละ เป็นลิปสติกนะครับ1 2 3ลิปสติกครับ5 บาทแล้ว5 บาทแล้วครับใบที่6ครับ คามิน่านะครับ1 2 3ลิปสติกครับ6 บาทแล้ว ครับ6 บาทแล้วอันไหนดี
สีกับตันลองไล
สีกับตันลองไลฟ์ กับตันลองไลฟ์อย่าเจอป่านะครับ1 2แม่ เมื่อกี้จะเลือกทีงแล้วแล้วเปลี่ยนใจไปนะรูปปาก
พี่และทีวีเล็กนี่ลิปสติกว่า
แม่ ทีวีเล็กขอดูนิดนึงนะครับว่าเป็นอะไรนะครับทีวีเล็กนี่ แอโรไลเนอร์ครับดูให้หมดเลยก็ได้ ลิปสติกอีกนะครับแม่2อันอยู่ตรงนี้นอตันก่อนละกันตรงนี้นะครับนี่ ปากอยู่นี้2อันนะครับแลคตาซอยก็คือลิปสติกนะครับและสุดท้าย Dream World ลิปสติกนะครับแม่เพราะในวันนี้รับทองไป6 บาท
เพราะผิว